ประโยคสำคัญ มันมีพี่บ่าวเขาแหลงถึงจากเวทีอื่น ก็ว่าน้องสาวเออ พี่ไม่ได้พลอย เขาเชิญไปร่วมรัฐบาล เขามีหนังสือมาเชิญอย่างเป็นทางการ ไม่ได้พลอยเหมือนที่น้องว่า กะเห็นใจ เพราะว่าเรื่องพลอยนี่แหลงไปเลยเดือนสิงหานู้น ผ่านมากี่เดือนแล้วพี่น้องนับแล 7 เดือน เพิ่งได้แก้ตัว ที่ผ่านมามันแก้ไม่ออก มันไม่รู้อีแก้ว่าพรือพี่น้อง เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องแหลงกันมากให้เปลืองน้ำลายเหนื่อยคางพี่น้อง เรื่องนี้พิสูจน์ให้ประชาชนเป็นคนพิสูจน์ ความหมายของการพลอยหรือการร่วมสำหรับลิซ่าแล้ว การที่คุณเข้าไปเป็นพรรครัฐบาล คุณต้องนำเจตจำนงของพรรคคุณ เจตจำนงที่ประชาชนมอบให้เข้าไปผลักดันเป็นนโยบาย แหลมนโยบายของรัฐบาลแพทองธาร ชินวัตร อ่านแล้วทุกหน้าพี่น้อง ไม่มีประโยคไหนเลยที่บอกว่าจำเป็นต้องร่วมเพื่อผลประโยชน์พี่น้องประชาชนคนใต้ ไม่มี ขี้ออกทั้งเพนี่ การเป็นนักการเมืองคุณสมบัติแรกที่สำคัญที่สุด มันต้องแหลงเรื่องจริงกัน ไม่ใช่ว่าเล่านิทานให้ประชาชนฟัง ไม่เอา พันนั้นมันหมดยุคแล้วพี่น้อง วันนี้แหลงเรื่องจริงกันมั่ง แล้ววันนี้การร่วมรัฐบาลขอทำท่าสักที พี่รู้ดีว่าพี่ใช้ต้นทุนสูงขนาดไหน อาจจะเป็นต้นทุนทั้งชีวิตการเมืองพี่เลยก็ได้ในการร่วมรัฐบาลวันนี้ แต่ทักษิณ ชินวัตรใช้ต้นทุนที่ต่ำมาก กระดาษ A4 ใบเดียว พิมพ์สองสามข้อความ เทียบเชิญแค่นี้วิ่งร่วมกับเขาแล้ว นี่แหละ นี่ศักดิ์ศรี นี่ร่วม ให้พี่น้องตัดสินเอาเอง วันนี้นะคะ ไหนๆ ก็แหลงถึงแล้ว ปฏิเสธไม่ได้และขอแสดงความเสียใจกับพี่น้องคนคอนจริงๆ พี่น้องอยู่ทันที่ประวัติศาสตร์มันไหลย้อนกลับ วันนี้ถ้าเลือกพรรคที่เขาไปพลอยเป็นรัฐบาล ขออนุญาตจริงๆ ถ้าพี่น้องเลือกท่านชินวร ก็เท่ากับว่าเข้าไปทำงานให้ชินวัตรเท่านั้นแหละ มันปฏิเสธความจริงไม่ได้ ยุคสมัยนี้ที่ท่านเคยผ่านมา มันอาจจะเป็นอดีตที่หวานชื่น แต่ยุคสมัยนี้มันคือยุคของการแหลงความจริง ประชาชนตรวจสอบทั้งเม็ดได้ทั้งเพ มันมีเหตุผลอะไรอะที่เราต้องเล่านิทานให้ประชาชนฟัง ที่ลิซ่ามายืนแหลงตรงนี้ก็เรื่องจริงเพ ความจริงเพ อะไรที่โลมันก็ต้องรายงานประชาชน แล้วพี่น้องจำไว้นะ คนที่คิดว่านักการเมืองมันแหลงหรอยเหมือนกันเพ พอสุดท้ายแล้วทำอะไรไม่ได้สักสิ่งหนึ่ง ก็ต้องบอกว่าพี่น้องต้องให้โอกาสก่อน เรานี่ตั้งแต่พรรคอนาคตใหม่ พรรคก้าวไกล และเป็นพรรคประชาชน เราถูกทุบทำลายไม่รู้กี่ครั้งแล้วพี่น้อง ในเวลาที่ไม่ถึง 10 ปี แต่เราไม่เคยล้มลงไป เราลุกขึ้นมาได้ทุกครั้ง และใช้หลังพิงประชาชน หลักประกันเดียวที่เรามีคือสัจจะวาจาความจริงใจที่มีประชาชน เพราะฉะนั้นเราไม่มีทางที่จะทำลายสัจจะวาจา ทำลายหลักประกันเดียวที่มีกับประชาชน เราไม่มีเบี้ยเป็นสอบๆ พี่น้อง การกล่าวหาและใส่ร้ายในช่วง 7 วันสุดท้าย พี่น้องต้องเข้มแข็งนะคะ ต้องยืนหยัดไว้ให้ได้ พี่น้องที่นั่งตรงนี้รู้จักพรรคประชาชนดีที่สุด พี่น้องที่อยู่ตรงนี้รู้ไม่ได้ต่างกับ สส. พรรคประชาชน เพราะมีอะไรเรารายงานประชาชนเสมอ เมื่อมีข้อความวาทกรรมที่ใส่ร้ายบิดเบือน ช่วยกันแก้ให้ได้ คนที่มันใส่ร้ายมันใช้ต้นทุนที่ต่ำมาก พี่น้อง อาศัยอย่างเดียวคือความหน้าด้านและก็ขยันแหลงนี่ เพราะฉะนั้น เข้มแข็งไว้นะคะ เลือกตั้งวันที่ 27 เมษายนนี้ เลือกเพื่ออนาคต เลือกเพื่อกอบกู้ศักดิ์ศรี เลือกอย่าให้เขาว่าว่าคนคอนนี่เอาเบี้ยมาซื้อได้ พี่น้อง หนึ่งเรื่องอีกสำคัญจริงๆ ถ้าพี่น้องเลือกตั้ง เลือกผู้แทน เพราะพี่น้องรับเบี้ยเขามาแล้ว จำเป็นที่ต้องตอบแทนเขา พี่น้องจำไว้นะ พี่น้องไม่สามารถตรวจสอบการทำงานของเขาได้ค่ะ เพราะอะไร เพราะเขาซื้อขาดค่าแล้ว พันนั้นเขาซื้อขาดค่าแล้ว เขาไม่ได้จำเป็นต้องมาแคร์รายงาน หรือว่าจำเป็นที่ต้องมาสะท้อนการทำงานเขาให้กับพี่น้องประชาชนเลย ไม่จำเป็น เพราะอะไร เพราะเขาซื้อขาดค่าแล้ว การรับเบี้ยมาแล้วกาไม่ใช่การตอบแทนบุญคุณ พี่น้องจำไว้ เราไม่จำเป็นต้องซื่อสัตย์กับโจร พี่น้อง ไม่จำเป็น เวลาไปไหนมาไหนนี่ ถ้าเขาว่าไปนครศรีธรรมราช ทุกคนก็จะแหลงเหมือนกันเสมอ ว่านครศรีธรรมราชผู้คนจริงจังและซีเรียสมากกับเรื่องการเมือง ทำให้เขาเห็นสักทีว่าวันนี้นครศรีธรรมราชจำเป็นต้องกอบกู้ศักดิ์ศรีคนใต้กลับคืนมาพี่น้อง ภารกิจการเลือกตั้งในวันที่ 27 เมษายนนี้ไม่ใช่แค่ภารกิจของคนคอน คนฉวาง คนพิปูน คนช้างกลาง ไม่ใช่แค่สี่อำเภอนี้ แต่คือภารกิจของพี่น้องภาคใต้ทั้งภาค ทำให้เขาเห็นยืนยันให้ได้ว่าพี่น้องภาคใต้ไม่เอาการเมืองที่ไม่เห็นหัวประชาชน คนใต้ไม่ใช่เท้าแต่ชอบคนแหลงหรอยพี่น้อง เอาคนจริงกัน นครศรีธรรมราชนักการเมืองหรอยมากแล้ว แต่จริงไหมไม่รู้ เพราะฉะนั้นวันนี้ถึงเวลาที่ต้องเลือกคนหรอยกัน จริงกัน เอาจริงกันพี่น้อง ถึงเวลาแล้วนะคะ ลิซ่า ทะเบียนบ้านอยู่พัทลุง เลือกไม่ได้ เพราะฉะนั้นภารกิจครั้งนี้ที่จะส่งดร.ณัฐเข้าไปในสภา เป็นภารกิจของพี่น้องนครศรีธรรมราชทุกคน และคนพัทลุงก็ฝากความหวังไว้กัน ว่าคนนครศรีธรรมราชสามารถกอบกู้ศักดิ์ศรีให้คนใต้ทั้งภาคได้ ขอบคุณค่ะ พรรคที่เขาไปพลอยเป็นรัฐบาล ขออนุญาตจริงๆ ถ้าพี่น้องเลือกท่านชินวร ก็เท่ากับว่าเข้าไปทำงานให้ชินวัตรเท่านั้นแหละ มันปฏิเสธความจริงไม่ได้ ยุคสมัยนี้ที่ท่านเคยผ่านมา มันอาจจะเป็นอดีตที่หวานชื่น แต่ยุคสมัยนี้มันคือยุคของการแหลงความจริง ประชาชนตรวจสอบทั้งเม็ดได้ทั้งเพ มันมีเหตุผลอะไรอะที่เราต้องเล่านิทานให้ประชาชนฟัง ที่ลิซ่ามายืนแหลงตรงนี้ก็เรื่องจริงเพ ความจริงเพ อะไรที่โลมันก็ต้องรายงานประชาชน แล้วพี่น้องจำไว้นะ คนที่คิดว่านักการเมืองมันแหลงหรอยเหมือนกันเพ พอสุดท้ายแล้วทำอะไรไม่ได้สักสิ่งหนึ่ง ก็ต้องบอกว่าพี่น้องต้องให้โอกาสก่อน เรานี่ตั้งแต่พรรคอนาคตใหม่ พรรคก้าวไกล และเป็นพรรคประชาชน เราถูกทุบทำลายไม่รู้กี่ครั้งแล้วพี่น้อง ในเวลาที่ไม่ถึง 10 ปี แต่เราไม่เคยล้มลงไป เราลุกขึ้นมาได้ทุกครั้ง และใช้หลังพิงประชาชน หลักประกันเดียวที่เรามีคือสัจจะวาจาความจริงใจที่มีประชาชน เพราะฉะนั้นเราไม่มีทางที่จะทำลายสัจจะวาจา ทำลายหลักประกันเดียวที่มีกับประชาชน เราไม่มีเบี้ยเป็นสอบๆ พี่น้อง การกล่าวหาและใส่ร้ายในช่วง 7 วันสุดท้าย พี่น้องต้องเข้มแข็งนะคะ ต้องยืนหยัดไว้ให้ได้ พี่น้องที่นั่งตรงนี้รู้จักพรรคประชาชนดีที่สุด พี่น้องที่อยู่ตรงนี้รู้ไม่ได้ต่างกับ สส. พรรคประชาชน พอมีอะไรเรารายงานประชาชนเสมอ เมื่อมีข้อความวาทกรรมที่ใส่ร้ายบิดเบือน ช่วยกันแก้ให้ได้ คนที่มันใส่ร้ายมันใช้ต้นทุนที่ต่ำมาก พี่น้อง อาศัยอย่างเดียวคือความหน้าด้านและก็ขยันแหลงเนี่ย เพราะฉะนั้น เข้มแข็งไว้นะคะ เลือกตั้งวันที่ 27 เมษายนนี้ เลือกเพื่ออนาคต เลือกเพื่อกอบกู้ศักดิ์ศรี เลือกอย่าให้เขาว่าว่าคนคอนนี่เอาเบี้ยมาซื้อได้ การรับเบี้ยมาแล้วกาไม่ใช่การตอบแทนบุญคุณ พี่น้องจำไว้ เราไม่จำเป็นต้องซื่อสัตย์กับโจร พี่น้อง ไม่จำเป็น หลักประกันเดียวที่เรามีคือสัจจะวาจาความจริงใจที่มีประชาชน เพราะฉะนั้นเราไม่มีทางที่จะทำลายสัจจะวาจา ทำลายหลักประกันเดียวที่มีกับประชาชน เราไม่มีเบี้ยเป็นสอบๆ พี่น้อง การกล่าวหาและใส่ร้ายในช่วง 7 วันสุดท้าย พี่น้องต้องเข้มแข็งนะคะ ต้องยืนหยัดไว้ให้ได้ พี่น้องที่นั่งตรงนี้รู้จักพรรคประชาชนดีที่สุด พี่น้องที่อยู่ตรงนี้รู้ไม่ได้ต่างกับ สส. พรรคประชาชน เพราะมีอะไรเรารายงานประชาชนเสมอ เมื่อมีข้อความวาทกรรมที่ใส่ร้ายบิดเบือน ช่วยกันแก้ให้ได้ คนที่มันใส่ร้ายมันใช้ต้นทุนที่ต่ำมาก พี่น้อง อาศัยอย่างเดียวคือความหน้าด้านและก็ขยันแหลงนี่ เพราะฉะนั้น เข้มแข็งไว้นะคะ เลือกตั้งวันที่ 27 เมษายนนี้ เลือกเพื่ออนาคต เลือกเพื่อกอบกู้ศักดิ์ศรี เลือกอย่าให้เขาว่าว่าคนคอนนี่เอาเบี้ยมาซื้อได้ พี่น้อง หนึ่งเรื่องอีกสำคัญจริงๆ ถ้าพี่น้องเลือกตั้ง เลือกผู้แทน เพราะพี่น้องรับเบี้ยเขามาแล้ว จำเป็นที่ต้องตอบแทนเขา พี่น้องจำไว้นะ พี่น้องไม่สามารถตรวจสอบการทำงานของเขาได้ค่ะ เพราะอะไร เพราะเขาซื้อขาดค่าแล้ว พันนั้นเขาซื้อขาดค่าแล้ว เขาไม่ได้จำเป็นต้องมาแคร์รายงาน หรือว่าจำเป็นที่ต้องมาสะท้อนการทำงานเขาให้กับพี่น้องประชาชนเลย ไม่จำเป็น เพราะอะไร เพราะเขาซื้อขาดค่าแล้ว การรับเบี้ยมาแล้วกาไม่ใช่การตอบแทนบุญคุณ พี่น้องจำไว้ เราไม่จำเป็นต้องซื่อสัตย์กับโจร พี่น้อง ไม่จำเป็น เวลาไปไหนมาไหนนี่ ถ้าเขาว่าไปนครศรีธรรมราช ทุกคนก็จะแหลงเหมือนกันเสมอ ว่านครศรีธรรมราชผู้คนจริงจังและซีเรียสมากกับเรื่องการเมือง ทำให้เขาเห็นสักทีว่าวันนี้นครศรีธรรมราชจำเป็นต้องกอบกู้ศักดิ์ศรีคนใต้กลับคืนมาพี่น้อง ภารกิจการเลือกตั้งในวันที่ 27 เมษายนนี้ไม่ใช่แค่ภารกิจของคนคอน คนฉวาง คนพิปูน คนช้างกลาง ไม่ใช่แค่สี่อำเภอนี้ แต่คือภารกิจของพี่น้องภาคใต้ทั้งภาค ทำให้เขาเห็นยืนยันให้ได้ว่าพี่น้องภาคใต้ไม่เอาการเมืองที่ไม่เห็นหัวประชาชน คนใต้ไม่ใช่เท้าแต่ชอบคนแหลงหรอยพี่น้อง เอาคนจริงกัน นครศรีธรรมราชนักการเมืองหรอยมากแล้ว แต่จริงไหมไม่โหล เพราะฉะนั้นวันนี้ถึงเวลาที่ต้องเลือกคนหรอยกัน จริงกัน เอาจริงกันพี่น้อง ถึงเวลาแล้วนะคะ ลิซ่า ทะเบียนบ้านอยู่พัทลุง เลือกไม่ได้ เพราะฉะนั้นภารกิจครั้งนี้ที่จะส่งดร.ณัฐเข้าไปในสภา เป็นภารกิจของพี่น้องนครศรีธรรมราชทุกคน และคนพัทลุงก็ฝากความหวังไว้กัน ว่าคนนครศรีธรรมราชสามารถกอบกู้ศักดิ์ศรีให้คนใต้ทั้งภาคได้ ขอบคุณค่ะ ไซต้องเอาเรื่องนี้มาแหลงกับพี่น้องเขต 8 เพราะว่ารายละเอียดในโครงการ SEC เขาเล็งพื้นที่ช้างกลางไว้จำนวน 3,500 ไร่ ที่จะเปลี่ยนพื้นที่ช้างกลางให้เป็นเขตอุตสาหกรรม เขตอุตสาหกรรมพี่น้องอย่านึกนะว่า เออ ก็ดีแล้วมันได้เจริญ เราได้รวยมั่ง ไม่ใช่ค่ะ เขตอุตสาหกรรมนั่นคือโฟกัสคือนายทุน ไม่ใช่หมู่เรา เขตอุตสาหกรรมจะมีอะไรเกิดขึ้นมั่งหลังจากนี้ จะมีการทิ้งกากสารเคมี ขยะไม่รู้เท่าไหร่ที่จะเกิดขึ้นในอำเภอช้างกลาง แล้วโลมาว่าอดีต ส.ส. เบอร์ 1 ตอนนี้ละคือนายหน้าที่ควานหาที่ดิน 3,500 ไร่ เพื่ออียกมรดก ยกพื้นที่ ยกท้องถิ่นเราให้กับนายทุนพี่น้อง พี่น้องต้องโลให้ทันนะวันนี้นะ การเมืองมันไม่ใช่ว่าแค่ว่ามาเดินหวัดดีขอคะแนนแล้วเท่านั้นแล้วจบ เบื้องหลังเขาคุยกันผลประโยชน์มหาศาล และถ้าไม่มีเวทีพรรคประชาชนวันนี้ ลิซ่าไม่ยืนแหลงอยู่ตรงนี้ มั่นใจเหลือเกิน ไม่มีใครเอาเรื่องจริงมาแหลงกับพี่น้องแน่นอนค่ะ ใครมันอีหาญแหลงในเรื่องจริงที่มันกระทบกับนายทุนไม่กี่คน ยังหมู่เราหรอกแหละพี่น้อง ลิซ่าเอง ดร.ณัฐเอง กายเอง ลูกชาวบ้านธรรมดา หลังพิงประชาชน ไม่เคยที่จะดีลกับนายทุนคนไหน เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ ตัดสินใจให้ดีๆ อำนาจนี้อยู่ในมือพี่น้องประชาชนแล้ว 7 วันสุดท้ายพี่น้องเหนื่อย เหนื่อยในที่นี้ไม่ใช่เหนื่อยเดินไปพบพี่น้องประชาชน ไม่ใช่เหนื่อยเดินไปขอคะแนนเสียง แต่เหนื่อยที่จะต้องรับมือกับสารพัดกลยุทธ์วิธีวิชามารเยอะแยะมากมายพี่น้อง มันมีคำพูดมากมาย แม้กระทั่งว่าชอบนะ พรรคนี้ชอบนะ ลิซ่าแหลง แต่ว่าเลือกพรรคนี้ไม่ได้ แล้วชอบพรือเล่าเลือกไม่ได้ เราอีฟังเอาหรอยกันอย่างเดียว คะแนนไม่ได้เลย แล้วมาทุกอาทิตย์ยืนตากฝนนี่ แล้วแหลงนี่เอาหรอยกันอย่างเดียว คะแนนไม่ได้เลย พันนี้ไม่ได้พี่น้อง เข้าใจว่าพี่น้องนครศรีธรรมราชอาจจะเคยผิดหวังกับการเมืองกับนักการเมืองนะคะ แต่ว่าพี่น้องทองแท้มันใสแล้วไม่ดำ ทองแท้นี่เวลาฝนตกฟ้าลั่นไม่ต้องแล่น พี่น้อง มันพิสูจน์กันได้ไม่ยาก ว่าไหนทองแท้ไหนทองชุบ เพราะฉะนั้นขอโอกาสให้พวกเราสักครั้ง ให้ไปทำและจะรับรองไม่ผิดหวังแน่นอน ที่ลิซ่ามาเล่าสถานการณ์ความจริงการเมืองที่ไม่มีใครเคยแหลงกับพี่น้องแบบนี้ ไม่ใช่หลบบ้านถึง ไม่เลือกแล้วไม่ว่าพรรคไหน นักการเมืองเบลอเหมือนกันเพ ไม่ใช่อย่าออกตัวนะ ที่มาเล่าอันอย่าออกตัวนะ เล่าเพื่อให้เราได้รู้ทัน ว่านักการเมืองที่มาขอเสียงประชาชน ที่มาอ้างผลประโยชน์ประชาชน วันนี้มันมีผลประโยชน์ซ่อนอยู่เบื้องหลังมากมาย แล้วได้ข่าวว่านครศรีธรรมราช 7 วันสุดท้ายราคากลางออกแล้ว ออกละไหม ราคากลางออกละไหม เคาะอยู่ที่ 1,000 บาท ใครได้แล้วบ้าง มีอดีต ส.ส. ท่านหนึ่งนะคะ แหลงว่าลิซ่าด้อยค่าคนคอน ดูถูกหาว่าคนคอนโง่ ปล้ำไปย้อนฟังว่ามันมีประโยคไหนอะที่ดูถูกคนคอน แล้วพี่น้องรู้ไหมคนที่แหลงประโยคนี้คือใคร คนที่ซื้อเสียงเลือกตั้งแล้วถูกใบแดง ใครกันแน่ที่ดูถูกคนคอน ใครกันแน่ที่คุณไม่เคยให้ความสำคัญให้ค่ากับศักดิ์ศรีพี่น้องประชาชน เบี้ย 500 คุณคิดว่าซื้อเขาได้ แล้วคุณมากล่าวหาว่าคนอื่นด้อยค่าแบบนี้ ใครกันแน่ที่ด้อยค่าคนคอน
และมีจุดเด่นกว่านั้นคือ ไม่เคยคุยโตโอ้อวด ทำงานก็ไม่ชอบเอาหน้า